สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชม เที่ยวกินไปกับท๊อปครับผม สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สามครับ หลังจากที่ ผมได้บินมาถึงสนามบินวัดไตครับ หลังจากนั้นก็เราก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟ เวียงจันทร์ครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ทันรถไฟนะครับ เพราะว่าเครื่องดีเลย์ไปหนึ่งชั่วโมงครับ ผมก็เลยให้น้องนะครับ ไปส่งที่วังเวียง เพราะว่าคืนนี้นะครับ เราจะนอนที่วังเวียงครับผม ในความโชคร้ายนะครับ ก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะว่า มีน้องนะครับที่รู้จักนะครับ อยู่ที่ ลาวนะครับ เป็นคนลาวนะครับผม ก็เลยพอดีว่าน้องว่างพอดีนะครับ ก็เลยให้น้องไปส่งนะครับ ที่วังเวียงครับ เพราะว่า ผมได้ บุ๊กกิ้งโรงแรมเอาไว้แล้วนะครับ เราต้องไปพักที่นั่น ผมจะคืนนี้นะครับ ผมจะนอนที่โรงแรม อมรีนะครับ ที่วังเวียงครับผม ในส่วนของสนามบินนั้นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะครับ ยังรีบอยู่นะครับ เพราะว่าผมรีบออกมาจากอพอผ่านตม.เสร็จปุ๊บ ผมก็รีบออกมานะครับ
แข้งขา
รีบออกมา
เป็นลม
เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟนะครับ
ธรรมดาของ
แต่ว่าก็คือด้วยความที่เร่งรีบก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
แม่ไปปัวอยู่ไทย
แต่ในส่วนตอนที่กลับนะครับ
เราเบิดเงินอยู่อั่นี
ก็จะม
โรงหมอ
รูปหรือคลิปที่สนามบินอยู่นะครับ
เขา
ทริปนี้นะครับเป็นทริปที่เร่งรีบมากนะครับ เพราะว่าเกิดจากเครื่องดีเลย์นั่นเองนะครับทำให้
ไป ที่มีสองเดือน
ทุกอย่างดูเร่งรีบไปหมดนะครับ
ไปไปมา ไปมา จ่าย
แต่ว่าคือผมก็จะ
ไปมา บ่ได้เฮ็ดหยัง
พักเมืองละหนึ่งคืนนะครับ คืนแรกผมจะพักที่วังเวียงนะครับ โรงแรมอมรีครับ ในส่วนของคืนที่สองนั้นนะครับ
ไปแล้ว
ผมจะไปพักที่หลวงพระบางนะครับ ที
บ่ได้ข้ามไปไทย
่ โรงแรมสุภัตราครับผม ส่วนคืนที่สามนั้นผมจะขึ้นเหนือนะครับไปอีกนะครับ ผมจะไปที่
เว้ย ว่าบ่ได้เป็น
อุดมไซนะครับ
โอ้ยอยากจะแม่นมีแฮง
ที่อุดมไซนั้นนะครับ ผมจะไปพักที่โรงแรมน้ำกัดยอรปานะครับ ซึ่งจะเป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ
ไป
แล้วก็
ลาวไปเที่ยว
สวยงามจริงๆครับแต่ว่าก็อยู่
ช่วงนั้นเขาเจ้ามีทุกอย่าง
ลึก มากครับผม
ครับ
ก็จะมีคลิปมาฝากนะครับทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับซึ่งบางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับก็จะได้เห็นแบบสวยๆงามๆอีกเยอะเลยครับ ระหว่างทางที่ผมเดินทางนั้นนะครับจะมี สบายบ้างนะครับลำบากบ้างนะครับซึ่งมีหลายรสชาตินะครับแตกต่างกันไปนะครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับในส่วนของน่าจะประมาณ อี พี ที่สี่ที่ห้านะครับ ที่หกนะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับก็จะมีแบบวิวสวยๆอีกเยอะเลยครับผม
จากนี้ไปไส
ตรงนี้นะครับระหว่างทางนะครับผมก็จะชวนน้องคุยไปบ้างนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้ดู ในเขตของ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในส่วนของเขตนครหลวงเวียงจันทร์อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ
มีไฟแดง
ไปที่วังเวียงนะครับจะใช้เดินทางใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับขึ้นมอเตอร์เวย์ไปครับผม
อยู่ไสอยู่ไสแววอยู่ไส ทำ YouTube บ่
แม่นครับ
มีช่อง
แม่น อ่า ช่องอันนี้ช่องเปิดใหม่ เพราะว่าช่องเก่าอะ
โอ้
แบบ มีแต่ทัวร์ยุโรป
<laughs> เป็นเป็นคลิปท่องเที่ยวเนาะ
แม่นครับ ไปใส่เสียงเอาทีหลัง
อืม
เพราะว่า
ซ่องชื่อซ่องหยังล่ะสิติดตามนะ
เที่ยวกินไปกับท๊อป
ฮะ
เที่ยวกิน
เคี่ยว
แม่นเที่ยวเที่ยว
อ๋อเคี่ยวกินใบกระท่อม
ครับ
ภาษาไทยเนาะ
แม่น
กำลังมาแฮงนะใบกระท่อม อยู่พี่กับลาย
เห็นคนลาวเฮ็ดหลายอยู่เดะ
อืม โอ้อยู่สวรรค์ เขาบ่กินเบียร์แล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะ
กินแต่กระท่อม
อ่ะ
เมื่อเมื่อบ้านเมื่อบ้านแฟนนอนหัน สามคนกินกระท่อมเบิดสองหม้อ โอ้จนหลอน
กินหลายก็บ่ดีเดะ
แม่ กินตั้งแต่ ห้าทุ่ม
อืม
จนซอดแจ้งเลยจนฮอดหกโมงเช้า กินเบิ่งเตะบานเด้
ครับ
มีแต่คนมัก
อ่า
สามคนน้องมีน้องชายแล้วก็น้องเขยน้อง ฮู้เลยว่าเขาเขาร้อนร้อนยาเป็นแบบใด <laughs> แบบมีแต่อยากลุกไปนะมีแต่อยากลุกอย่างเดียวนอนบ่ได้ คนนี่จักมาแต่ไสในสมในหัวในสมองนะ คนน่ะเต็มเฮือนที่จริงน่ะบ่ได้มีไผ เงียบอยู่ได้เลยของนอนไผนอนมันเนาะ หากในหูน่ะยั่วยั่วยั่วอยู่ อ้าตัว เข้าใจเลยคนร้อนยา
หลังจากนั้นนะครับพอถึงตรงนี้นะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่ เส้นมอเตอร์เวย์ครับผม
ทางด่วน เดี๋ยวซ้าย <laughs> ตอนนั้นเอาออกนอกบ่ได้นะ
สำหรับมอเตอร์เวย์สายนี้นะครับเป็นมอเตอร์เวย์ สายแรกของ สปป.ลาวนะครับ
ประหยัดเวลากว่ากันหลายเลย
ครับ
ถัดไปเส้นทางใหญ่ประมาณสามชั่วโมงกว่า
ที่เชื่อม ระหว่าง นครหลวงเวียงจันทร์
อันนี้ชั่วโมงหนึ่ง
กับ เมืองวังเวียงนะครับผม สำหรับระยะทางจากนครหลวงเวียงจันทร์นะครับไปถึง วังเวียงนะครับระยะทางอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับผมสำหรับค่าทางด่วนนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กีบนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วแต่ค่าเงินช่วงไหนนะครับผม ค่าทางด่วนจักกีบครับ
เจ็ดสิบห้าพันร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าร้อยร้อยกว่านี่จักโล
ร้อย
ระยะทางจักโลด้าน
ระยะทางอ่า ร้อยร้อยสี่สิบ
จ่ายด่านเดียวแม่นบ่
แม่นออกออก ออกด้านใดก็จ่ายด้านนั้นเลยเพราะว่ามันจะมีหลายหลายช่องช่องออก
อ่าแต่แต่แต่ว่าไปถึง
มัน
ถึงวังเวียงนี่
วังเวียง
ร้อยร้อยกว่าโล
ร้อยร้อยปลาย แม่นร้อยสี่สิบกิโล
ก็ถือว่าถูกอยู่นะ
<laughs> ถึกเนาะ เออรถบ่หลาย
ทุกคนลองสังเกตรถ บรรทุกคันข้างหน้านะครับ จะมีคนที่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตรงด่านเนี้ยนะครับ จะมีคนที่คอยตรวจนะครับ ดูว่ามีคนนั่งอยู่ด้านหลังรถไหมนะครับผม ตอนนี้เราก็รับบัตรนะครับ แล้วก็ไปจ่ายเงินด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ คือที่ ที่ประเทศลาวนะครับ เขาจะไม่ให้มีผู้โดยสารนั่งด้านหลังของรถกระบะ หรือว่ารถบรรทุกนะครับ
อืม
ขึ้น
คนนั่งหลังบ่ได้
ของในส่วนของมอเตอร์เวย์นะครับ
นะ เขาจะบ่ให้ซื้อ
แต่ตรงนี้ก็จะมีคนแอบขึ้นอยู่นะครับ
เอ้าเป็นหยัง
บ่รู้
ข้างหลังนะครับ เขาก็จะหลบหลบหน่อย แต่ว่าก็ไม่พ้นสายตาของเจ้าหน้าที่อยู่ดี
หลังกระบะก็บ่ได้
บ่ได้
นะครับผม ก็จะมีการโดนปรับอะไรกันไปนะครับ
แต่อยู่ไทยได้
ได้
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าจะเพื่อ อ่าความปลอดภัยของผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เดินทางบนมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูวิวสองข้างทางนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติจริงๆครับผม
เขาก็ฉลาดเนาะเขานอนรถ
อืม
แต่ที่จริงก็น่าจะงับเขาไปนอนข้างในนะ
แม่นเขาจั่งบ่เห็น
<chuckles>
มีเทื่อหนึ่งเด้ อั่น รถกระบะ มาแต่วังเวียง และมีเด็กน้อย
ครับ
เด็กน้อยอยู่กระบะประมาณสามคนแล้วก็ผู้ใหญ่ สอง
ครับ
เอาผ้าปกได้ซุเพิ่นก็ได้ <laughs> ย้านเขาเห็น
<chuckles>
บัดแล้วเขาก็เห็นคือเก่า ได้หม่นเข้าไปนั่งอยู่ในเบิดแหย่กันแล้วบัดนี้ สิยากพิสังก็แหย่กันก่อนแหย่กันแล้วก็หวิดด่านแล้วก็
อา
ระหว่างทางนั้นนะครับ
นั่ง ออกจอด
ก็สามารถ
มานั่งกระบะ
มีด่านนะครับ มีด่านก็สามารถออก ไปยังเมืองต่างๆได้นะครับบนมอเตอร์เวย์นะครับผมแต่ว่าจะไปสิ้นสุดที่
ใครแต่เขายังให้ให้ให้ผ่าน กลับคืนเขาให้กลับคืน บ่ได้ไปซ้ำ
วังเวียงครับ
อืมเรามาสิแล้ว
มีจับความเร็วบ่เนี่ย
มี
มีคือกันกับไทยแม่นบ่ครับ
แม่น
ลิมิตเท่าใดครับ ตมหน้าแบบบ่รับแขกเลยอะ
อืม อยู่สนามบินบ่
แม่น
เว้าบ่ม่วนกับคน
สิไปไสมากับไผ
อืม
มาจักมื้อ ไปนอนไส
คือเราสิมาลักของเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้ สัมภาษณ์ ฉันสิมาแบบข้ามเรือน้อยมาแฮ่งเต็ก
คืนแรกไปนอนไส อ้ายก็เลยเอา ตั๋วโรงแรมให้เบิ่งอ่าที่จอง booking โรงแรมให้เบิ่ง
เนาะ
ก็ เอ่อ ถามนี่จะบ่แปลกใจเลย <laughs> ถ้าคนไทยเข้ามาน่ะเป็นหยังต้องถาม
เขาบ่ลักเข้าบ่ เขาบ่ลักเข้าเมืองดอก
เออ เขาสิเข้ามาเฮ็ดงานอิหยัง
อืม เขาสิมาหาหยัง เขาสิมาเฮ็ดหยัง มันบ่มีหยังให้เฮ็ดแหละอยู่ลาว มีแต่คนลาวแหละข้ามไป เจอแต่
อ่างน้ำงึมนี่มีอิหยัง
มันเป็นอ่างแค่อันเดียวกับอ่างเก็บน้ำ
ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวบ่
แม่น แหล่งท่องเที่ยวเป็นอ่างเก็บน้ำเฮ็ดเขื่อนเขื่อนไฟฟ้า
อ่าครับ
มันก็จะมีอ่า เรือ มีเรือ พาขี่คันสมมุติว่าอยากอยากเที่ยว ขี่ นำ อิหยังเกาะ นำเขื่อน
ครับ
มีร้านอาหาร มีบ่อนถ่ายรูป เคยไปเทื่อหนึ่ง
ฟอร์จูเนอร์ อ้ายรุ่นนี้แหละ
แบบนี้
ครับ
บ่ได้แต่งช่วงล่าง
อืม
All New แม่น
แม่นครับ
หลังจากที่เราเดินทางมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็กำลังจะเข้าวังเวียงแล้วนะครับ แล้วก็เจอฝนนะครับ พายุฝนนะครับ ก็จะ พลาด วิวสวยๆในช่วงนี้นะครับไปนะครับ เพราะว่าฝนตก
มาฮอดฝนตก
อย่าง หนักเลยครับ
โอ้ยสิได้ไปไสบ่มื้อนี้ อยากได้อยู่แต่ห้อง ฝนตก แบบนี้เลยแหละมาช่วงช่วงเราไปนะ ตกตั้งแต่อยู่ทางด่วน
เพิ่งหยุด
บ่มี บ่อนเราอยู่ม่วนเนาะ
ตอนนี้เราก็ถึงด่านขาออกแล้วนะครับ แล้วก็จะคืนบัตรจ่ายเงินครับผม เพราะว่าตอนนี้เราถึงวังเวียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
แล้ววังเวียง มาแต่จำปาสัก มาไกลเลย
มาถึงนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้บ่หรือว่าบ่ถึง
อันนี้ก็
จากจำปาสักขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นมานี่ บ่ฮอด ประมาณ เลย จากจำปาสักมาสะหวันประมาณ สามชั่วโมง จาก สะหวันมาเวียงจันทน์หกชั่วโมงก็สิบ หกหรือเจ็ดนี่แหละประมาณสิบปลาย เวียงจันทน์มานี่ชั่วโมงหนึ่ง สิบประมาณสิบสองชั่วโมง สบายดี ใจ
พอถึงวังเวียงนะครับ เราจะเห็นวิวด้านหน้าสวยงามมากเลยครับ แต่เสียดายหน่อยคือ เมฆฝนครับค่อนข้างเยอะนะครับ ปิดบังทัศนียภาพ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ครับ สองข้างทางก็จะมีร้านค้านะครับ ซึ่งขาย
ก็ไม่น่าจะเพิ่งจะตกไปนะเพราะว่า
เกี่ยวกับอาหารพื้นเมืองนะครับผม
นี่นะน้ำไหล
ตกปลา
ตอนนี้เราเข้ามาถึงเมืองวังเวียงแล้วนะครับ เราก็จะ เดินทางน้องก็จะไปส่งผมนะครับที่โรงแรมอมรีครับผม ตอนนี้เราก็ชมระหว่างทางนะครับในตัวเมืองนะครับ
ดีเด้ชั่วโมงเดียวผิดแผนเบิดเลย
เมืองวังเวียงนะครับ ผมเคยมาเมื่อประมาณน่าจะประมาณเกือบสิบปีได้แล้วครับ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในส่วนของ
คันเว้าทั่ว
ธรรมชาติก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมครับ
ประมาณสาม คำห้าคำ
รถโรงแรมก็น่าจะไปรอ รับพี่อยู่สถานีรถไฟพู้นมั้ง
บ่โทรแคนเซิลมันแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs>
บอกเขาว่าจั่งใด
บอกเขาว่าบ่ทันรถไฟ ในโรงแรมนะฮอดละ
นี่
เออ เขาเขาบนขามต้นจำปาฮะแล้วโค้งไปจอดอยู่หน้าทางขึ้นรถ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะ เข้าไปเช็คอินนะครับ โรงแรมก่อนนะครับผม
กลับลงเลย
โอ้ยสิไปพายเรือเลยบ่ได้
จะได้
อันนี้คือเป็น ภายในห้องนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดผมจองอยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับผม ประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับ สามพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ วิวห้องนี้สวยมากครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปเดินตลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้ไม่